สนับสนุนโดยแลคตาซอย
สวัสดีค่ะพวกเราครอบครัวข่าวเด็กปีสองผมฟลุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวข่าวเด็กปีสอง น้องแจนค่ะ
ผมปันครับ
ปิงปิงค่ะ
เพื่อนๆครับภาษานะครับมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพจนานุกรมนะครับก็เป็นเสมือนกับแหล่งรวมความรู้ของภาษาต่างๆครับซึ่งต้องมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคสมัย ซึ่งล่าสุดนะครับพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมีคำเพิ่มเติมลงไปใหม่กว่า หนึ่งพัน คำเลยเลยครับและตอนนี้นะครับก็พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการจำหน่ายจ่ายแจกแล้วละครับโดยหลักการของคำที่เพิ่มลงไปในพจนานุกรมนะครับต้องมีความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไม่ใช่คำที่เกิดขึ้นใหม่ในภาษาคำที่เพิ่มใหม่ในพจนานุกรมคือคำที่มีใช้กันอยู่ในภาษาใช้ความหมายได้เป็นที่เข้าใจและยอมรับกันแล้วนะครับเมื่อมีอยู่ห้าปีและยังไม่ได้เก็บอยู่ในพจนานุกรมก็จะเก็บเพิ่มไว้ต่างจากคำที่เกิดใหม่ในภาษาไทยโดยคำที่เกิดใหม่ในภาษาไทยนะครับณวันนี้อาจจะยังเป็นคำที่ใช้เฉพาะในหมู่วัยรุ่นคำแสลงที่จะไม่ได้นำมาเก็บไว้ในพจนานุกรมนะครับตัวอย่างคำที่เพิ่มใหม่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ใช้กันในภาษาปากนะครับอย่างเช่นขี้ตู่นะครับคือคำกล่าวอ้างหรือทึกทักว่าของผู้อื่นเนี่ยนะครับเป็นของตัวเองเช่นนี่ปากกาของฉันนะอย่ามาขี้ตู่นะครับเป็นต้นโดยเกณฑ์หลักๆของการเก็บคำนะครับคือเป็นคำที่มีใช้กันอย่างแพร่หลายและทุกกลุ่มนะครับเข้าใจความหมายตรงกันก็จะรวบรวมไว้ในพจนานุกรมอย่างคำว่าบองตงฝุดๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคำใหม่นะครับยังไม่ได้นำมาเก็บไว้แต่จะมีเก็บไว้ในพจนานุกรมที่แยกย่อยออกไปอย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีพจนานุกรมเล่มใหม่เกิดขึ้นแต่พจนานุกรมเล่มเก่านะครับก็ยังมีความหมายในการศึกษาประวัติที่มาและพัฒนาการของคำซึ่งก็ได้นำมาศึกษาเปรียบเทียบกันได้ครับ
ในช่วงนี้นะคะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่ ส่วนในช่วงหน้าเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่ๆเหมือนกันนั่นก็คือหลักสูตรการเรียนรู้แบบใหม่นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นพักสักครู่ค่ะ
กลับมาแล้วค่ะสำหรับครอบครัวข่าวเด็กช่วงที่สองการเรียนนะคะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำทุกวันเลยใช่ไหมล่ะคะแต่วันนี้ค่ะปิงปิงมีหลักสูตรใหม่ที่เกี่ยวกับการเป็นทหารด้วยนะคะซึ่งหลักสูตรนี้นะคะจะฝึกทั้งทักษะการวิชาการและทักษะความแข็งแรงของร่างกายอีกด้วยจะเก่งแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะอย่างที่โรงเรียนอนุบาล The Albert ในเมืองไทจงไต้หวันสร้างความแปลกใหม่ไม่น้อยเมื่อโรงเรียนแห่งนี้มีการฝึกความแข็งแกร่งทางกายและจิตใจให้เด็กน้อยชายหญิงวัยตั้งแต่ ห้าถึงเก้า ขวบในลักษณะการฝึกทหารเบื้องต้นมีตั้งแต่การฝึกกลับหัวตีลังกาเดินฝึกทรงตัวเดินด้วยมือโดยทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในเครื่องแบบลายพรางแบบทหารทั้งนี้ทางผู้บริหารโรงเรียนได้ระบุไว้ว่า ได้แรงบันดาลใจจากทฤษฎีบำบัดทางกายภาพ ที่สร้างกิจกรรมออกกำลังกาย ที่รวมการฝึกซ้อมแบบทหารพื้นฐานผสมพละศึกษา โดยเชื่อว่าจะช่วยให้เด็กๆ พัฒนาความแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจพร้อมๆกันค่ะ อาจารย์ฟงหยัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งสร้างหลักสูตรการฝึกอบรมครั้งนี้ มองว่าแม้เด็กๆจะมีช่วงที่ลำบากในการฝึกออกกำลังกายในรูปแบบนี้ ส่วนหนึ่งจะได้ประยุกต์ใช้ในชีวิต ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันต่างๆ ตั้งแต่การสอบเข้ามหาวิทยาลัย ชีวิตการแต่งงาน หรือประสบการณ์ที่จะได้รับอื่นๆในอนาคต ดังนั้นประสบการณ์ที่เด็กๆ ได้รับผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนัก และหาวิธีฝึกฝนได้อย่างสมบูรณ์ จะมีประโยชน์ในอนาคตนั่นเองค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจหลักสูตรหนึ่งเลยนะคะเนี่ยแจนเชื่อเลยค่ะว่าเด็กที่จบมาแล้วเนี่ย นอกจากจะมีความรู้ที่แน่นหนาแล้ว ยังต้องมีความแข็งแกร่งทั้งสุขภาพร่างกาย แล้วก็แข็งแกร่งทางด้านจิตใจที่จะพร้อมรับการเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะคะเนี่ย
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามรายการครอบครัวข่าวเด็กในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ